ล่าคิวเยอะเวอร์รอไม่ไหว วันนี้มาจัดชาบูหม่าล่าเองที่บ้านกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าวัตถุดิบของเราวันนี้เนี่ยครบเครื่องไม่ต่างจากทานที่ร้านเลยค่ะ และพระเอกของเราก็คือซุปหม่าล่า 99 ตัวซุปเนี่ยก็จะมีทั้งน้ำมันและเครื่องเทศแบบแน่นๆ จุกๆเลยค่ะทุกคน สูตรของเราจะผัดก้อนซุปจนหอมก่อน จากนั้นเติมผักและน้ำซุปได้เลยจ้า น้ำเดือดแล้วโคเลโคเลเข้ากันอีกนิด เอาเนื้อหมูลงไปก่อนเลย ลูกชิ้นอันนี้คืออร่อยมาก เย้น้ำเดือดแล้ว น่าอีทมาก และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฟองเต้าหู้ม้วน อันนี้อร่อยมากเลยนะทุกคน ต้องลอง นี่เส้นสุกพร้อมทานแล้ว เทน้ำจิ้มลงไปได้เลย เนื้อหมูน่าทานมาก ดูสีน้ำจิ้มเข้มข้นสุดอะไรสุด ขอซดน้ำซุปก่อนเลย ชาลิ้นสุดๆ ตามมาติดๆกับฟองเต้าหู้ม้วน อันนี้สุกแล้วดูดน้ำซุปเข้าไปฉ่ำมาก เส้นมันเทศคือหนึบหนับมาก สะใจคนชอบทานเส้นอย่างเราสุดๆ ปิดท้ายด้วยเนื้อหมูแบบเน้นๆ เอาจริงแค่มีซุปก้อนดีๆก็ทานชาบูอร่อยๆที่บ้านได้แบบง่ายๆแล้วนะเนี่ย แต่เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่อง เบสท์รีวิว เอเชีย ของเรากันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดรีวิวดีๆจากเราค่ะ บ๊ายบาย